โครงการรถไฟรางคู่ ขุดเจอวัดร้างวัตถุโบราณ เลืออาถรรพ์เจ้าที่เฮี้ยน นอนตายไม่รู้สาเหตุกรมศิลป์รุดตรวจ โครงการรถไฟรางคู่ ตำบลทุ่งกวาว ขุดเจอวัดร้างวัตถุโบราณ ชาวบ้านลืออาถรรพ์เจ้าที่ มีคนหลับตายลึกลับ เจองูเหลือม พายุ เชื่อเป็นวัดร้างเฮี้ยนจัด ชาวบ้าน ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ แตกตื่นการค้นพบวัตถุโบราณจำนวนมากที่บริเวณเขตก่อสร้างโครงการรถไฟรางคู่ บ้านนาแหลม หมู่สาม ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ โดยมีการขุดหน้าดิน ฝังเสาเข็ม ก่อนพบซากอิฐเก่า พระเครื่อง เบี้ย ไหเบี้ย ของสำริด ถ้วยชาม อายุหลาย หนึ่งร้อย ปี ต่อมากรมศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ เดินทางเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวโดยทราบว่าพื้นที่การก่อสร้างเป็นวัดป่าสูง วัดร้างเก่าแก่ สาม ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ โดยอยู่ในเส้นสร้างทางรถไฟโดยวัดป่าสูงที่พบตามประวัติเดิมแล้ว สร้างคู่กับวัดพระธาตุใจดี พระธาตุเจดีย์วัดร้างที่เพิ่งบูรณะไปใกล้วัดนาแหลมเหนือ ห่างไปประมาณ สามร้อย เมตร ซึ่งวัดป่าสูงจมหายไปเหลือ แต่เรื่องเล่าว่ามีวัดนี้อยู่จุดนี้แต่ก็ไม่ได้ตรวจสอบจนเกิดการเวนคืนที่ดินสร้างทางรถไฟ พอการรถไฟเข้ามาก่อสร้างก็ขุดเจอวัดเก่า โดยมีการลงมือขุดเมื่อเดือนมกราคม แต่มาทราบเรื่องก็ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ขณะนี้สำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ ทราบเรื่องและกั้นพื้นที่ไว้แล้ว ทำให้การก่อสร้างหยุดชะงักลงชั่วคราว นายจตุพร เทียมทินกฤษ นักโบราณคดีชำนาญการ สำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่กล่าวว่าจากการที่ทางกรมศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ เดินทางมาตรวจสอบบริเวณพื้นที่โดยรอบที่มีกองดินอิฐทับถมกันจากการทำงานขุดลอกปรับพื้นที่ของโครงการรถไฟรางคู่ ที่กำลังตอกเสาเข็มเพื่อทำต่อหม้อแนวทางรถไฟรางคู่ และตรวจสอบวัตถุโบราณที่ขุดพบประกอบด้วยเครื่องกระเบื้องถ้วยชามก่อนอิฐเป็นต้นเบื้องต้นคาดว่าวัตถุโบราณที่พบน่าจะอยู่ในยุคสมัยต้นรัตนโกสินทร์และเป็นพื้นที่ชุมชนหนาแน่นมาก่อน โดยเมื่อครั้งอพยพผู้คนเพื่อเดินทางหนีสงครามจากเชียงรายไปยังภาคกลางที่มาตั้งรกรากกันเป็นชุมชนแห่งนี้ ซึ่งจะต้องกั้นพื้นที่เพื่อศึกษาค้นคว้ากันต่อไป นายสมฤทธิ์สุขมีผู้ใหญ่บ้านนาแหลม หมู่สาม ตำบลทุ่งกวาว เล่าว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่วัดป่าสูง วัดนี้เป็นวัดร้างมานาน ตั้งแต่ตนจำความได้ ตรงนี้เป็นพื้นที่รกร้าง ก่อนก่อสร้างทางรถไฟ สำรวจตั้งแต่สมัยอดีตผู้ใหญ่บ้าน พื้นที่โดยรอบเป็นทุ่งนาเวลาไถนากินพื้นที่ของวัดไป ใบโฉนดนั้นอยู่ที่สำนักพระพุทธศาสนาก่อนก่อสร้างทราบกันอยู่แล้วว่าที่ตรงนี้เป็นสถานที่สร้างสถานีรถไฟแต่เรื่องการเวนคืนที่ดินชาวบ้านไม่รู้แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยปู่ย่าก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ที่แรงมีเรื่องชาวบ้านนอนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุหลายรายเมื่อก่อนบริเวณใกล้เคียงนี้มีห้างนาอยู่ก็มีคนนอนเสียชีวิตใกล้ๆที่แห่ง จะมองว่าอาถรรพ์หรือประจวบเหมาะก็ได้สมัยก่อนมีชาวบ้านพากันมาขุดจนเกิดเป็นบ่อน้ำขึ้นมาบางครั้งก็มีงูเหลือมเลื้อยมาเป็นฝนเป็นลมน้ำบ่อนั้นชาวบ้านก็ยังใช้กันอยู่เมื่อมาทำไร่ทำนาแถวนี้ภาษาบ้านเรียกที่เค็มตรงนี้ที่มันแรงไม่เคยทำพิธีอะไรเพราะพื้นที่เป็นป่าป่าต้นจามจุรีป่างิ้วแดงสิ่งที่แสดงว่าเป็นวัดอยู่คือ ชาวบ้านไถนาแล้วพบลูกนิมิตอยู่กลางทุ่งนาเท่าที่ตนจำความได้ก่อนหน้านี้ลุงคนเลี้ยงวัวอยู่ที่นี่แกค้นพบกระดิ่งแล้วแกนำมาห้อยคอไว้ดูจากกองดินแล้วน่าจะขุดลงไป สองถึงสาม เมตรแล้วนำดินมากองไว้ตรงนี้นายสมฤทธิ์ก็เล่าโว ยืนยันว่าเห็นมากับตาและเป็นเรื่องจริงเพียงแค่ตอนนั้นก็ยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัวและเป็นวัดร้างที่พ่อของตนในสมัยก่อนนั้นต้องหาซื้อลูกปืนยาวไปหลายกล่องเมื่อครั้งไปขโมยขุดเอาพระเครื่องในกรุวัดร้างนี้ที่เจอทั้งงูเหลือมตัวใหญ่พายุลมฝนฟ้าคะนองเชื่อกันว่าเป็นวัดร้างที่เฮี้ยนจัด ด้านนายคนึงขันทองหรือโหนกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามกล่าวว่าตอนเด็กลุงเล่าว่ามีผีมาเข้าฝันให้ไปขุดสมบัติที่วัดร้างแห่งนี้ที่มีบ่อน้ำอยู่ใกล้กันแล้วจะพบสมบัติพอขุดลงไปก็เจอไหในไหมีพระเครื่องเรือใบเงิน ประกอบกับความต้องการของชาวบ้านว่าต้องการอนุรักษ์สถานที่ตรงนี้ไว้เช่นไรซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบแนวเขตสิ้นสุดของรถไฟอยู่ตรงไหนก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำต่อไปในเดือนสองเดือนนี้ นอกจากนี้จะต้องลงพื้นที่เข้ามาสำรวจและติดตามสอบถามหาโบราณวัตถุที่ชาวบ้านเจอช่วยเก็บและอนุรักษ์ไว้ซึ่งจากนี้จะต้องประสานงานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในเรื่องของงานศิลปากรแล้วนั้นยังมีชาวบ้านที่อยากจะทราบเขตชัดเจนของทางรถไฟและจะเข้าไปรบกวนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านด้วยหรือไม่ต้องมานั่งคุยกัน เบื้องต้นพบวัตถุโบราณเท่าที่ทราบเห็นจากภาพที่ลงนั้นเป็นพระพิมพ์ปกโพ ซึ่งโพนี้หักไปแล้ว ชิ้นส่วนก้อนของดินเผาหลายๆชิ้น และอิฐที่มีลายอักษรและลวดลายต่างๆ คาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของดินชั้นบน ซึ่งเห็นว่ามีกองดินใหญ่อยู่คาดว่าจะเจออีกมาก ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าอายุเกือบ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปี